ทุกคนครับ นี่คือ Huawei Watch จี ที ไฟว์ Series ครับ เรากำลังจะเข้าไปในโหมดของกอล์ฟครับ นี่ฮะ เข้ามาแล้วครับกอล์ฟเข้ามาที่หน้าของ golf course แล้วก็เราดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับสนามกอล์ฟนี้ก็คือ The Legacy Golf Club ครับ ขอบคุณสนามกอล์ฟ Legacy ด้วยนะฮะ เราจะเริ่มที่ เก้า หลุมแรกก่อนเป็น out ก่อนแล้วก็ค่อยเป็น in นะครับ เรียบร้อย หมุดหมุดอะไรดีหมุดอะไรดีวันนี้เราตีกับน้องตุ๊ตู่หมุดแดงแล้วกันครับ เริ่มเลยครับ นี่ฮะ หลุมหนึ่งพาสี่ครับ ระยะเต็มคือ สองร้อยแปดสิบสอง หลาโหนี่เขาบอกหมดนะ จาก tee off ไปอุปสรรคด้านซ้ายกี่หลาอุปสรรคด้านขวากี่หลาเขาแจ้งบอกทั้งหมดเลยไปเลยครับ Record ครับคุณแนะนำตัวให้กับทุกคนรู้จักหน่อยค่ะ
ชื่อตุ๊ตู่นะคะ หลาย ๆ คนก็น่าจะรู้จัก <laughs> จากมีมที่เป็นมีมกับพี่ทนายไพศาลนะตอนนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ แล้วก็เป็นวิศวกรท่านหนึ่ง
ขออนุญาตแจ้งตรงนี้นิดนึงครับผมไม่ใช่ทนายไพศาลนะครับผมอาร์ตนะครับแค่
<laughs> เหมือนนะ
ถ้าคาดแว่นก็คือไพศาลเลย
<laughs> ขาดเลแบน
คุณเป็นคนเดียวที่ติดต่อในรายการผมมาว่าคุณอยากมาตีด้วยในรายการนี้เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าชอบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบความแบบว่าตลกธรรมชาติเนี่ยแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ตีกอล์ฟอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นรายการที่แบบก็สนุกดีแบบไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ชอบ
อุ๊ย
<laughs>
คุณเล่นกอล์ฟมานานยังครับ
จริง ๆ นานมากแล้วนะคะ อืมแต่ว่าไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ก็เน้นตี จริง ๆ มันเกิดจากเป็นแคดดี้มาก่อนตอนที่เป็นเด็ก ๆแล้วที่
เธอเป็นแคดดี้เหรอ
ใช่
เธอเป็นแคดดี้ที่ไหนจำได้ปะ
ธนาซิตี้ค่ะ เบอร์สองหนึ่งสองมีเบอร์ด้วย
เอาจริงๆหนึ่งความสนใจที่ผมอยากคุยกับคุณเพราะว่าคุณไปออกรายการใต้โต๊ะทำงานแล้วผมรู้ประวัติของคุณคือคุณเป็นคนที่สู้แบบสุดๆ
สู้กับข้างบ้านด้วย <laughs> ชีวิตจริงก็สู้ใช่ใช่
วันนี้มีลูกค้าด้วยคุณติดอะไรไหม
ไม่ติดค่ะได้
เพราะว่าอะไร
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
โอเคครับทุกคนผมกำลังนั่งไล่ดูนอกจากสนามที่เยอะมากมีจุดเด่นอีกเยอะมากครับทุกคนครับนั่นก็คือ Huawei จี ที ไฟว์ เนี่ยมีจุดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆก็คือในกลุ่มเดียวกันก็คือเป็นเรื่องของโหมดกีฬาเขาบอกว่าโหมดกีฬาเนี่ยมีมาให้ฟรีกว่าร้อยโหมดเล่นกีฬากันได้เป็นร้อยโหมดเลยเยอะมากๆนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เขาเขาบอกมาเลยนะ Huawei จี ที ไฟว์ เนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้สองอาทิตย์อ่ะอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สำคัญนะครับที่เขาบอกว่า emotional well-being นะครับเป็นฟังก์ชันที่ช่วยติดตามความสุขภาวะทางอารมณ์ อาร์ อาร์ ไอ จริงวะ อันเนี้ยเราไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คือเขาบอกว่ามีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็บอกว่าที่หลากหลายมากกว่ารองรับและก็ตอบโจทย์นะฮะความเป็นแฟชั่นได้มากกว่าถึง สิบเอ็ด ดีไซน์ มี เอส เค ยู เอส แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เขาชูเรื่องนี้เลยก็คือว่า Huawei จี ที ไฟว์ เนี่ยทำราคาได้ดีกว่า เริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปลองเลือกหาดูนะครับ ซึ่งฟังก์ชันมีเยอะแยะมากมาย กอล์ฟก็ได้ กีฬาอื่นๆก็ได้ สุขภาพก็ได้นะ เห็นเขาบอกว่าเรื่องของเอ่อความดัน การทำงานของหัวใจ การเต้นของหัวใจเนี่ย ออกซิเจนในเลือด เดี๋ยวนี้นาฬิกาเครื่องเดียวเอาอยู่หมดเลยนะ แต่หลักๆของเรามาพูดเรื่องของกอล์ฟดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูน้องกันก่อน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันนี้คือพี่ไม่ได้ตีกับหนูนะ
ได้ค่ะ
พี่เป็นแคดดี้ให้หนู วิธีการวันนี้ง่ายมาก ถ้าหนูตี ปกติหนูตีสกอร์เท่าไหร่คะ
ประมาณร้อยสิบห้าอะไรเงี้ยค่ะ
ร้อยสิบห้าถ้าวันนี้หนูสามารถทำโบกี้ได้สามหลุม เลิก
แต่ถ้าหนูทำไม่ได้แปลว่าแคดดี้ไม่ดี
ได้ ถือว่าพี่ก็ได้ แต่ถ้ามันจะได้เลิกไหมแค่นั้นเอง
ได้ได้ได้
ถ้าหนูโบกี้สามหลุมเนี่ย เราตีแค่สามหลุมเลิกเลย
โอเค หนูจะพยายาม
หมุดแดงไปค่ะนาย
มีอุปสรรคอะไรไหมคะ
อุปสรรคด้านขวาคือทรายทั้งเท่านั้นเลยค่ะ
โอเค
เฮ้ย
สวิงดีตลอดค่ะ
เป็นนะเนี่ย
<laughs> ตี
เป็นนะเนี่ย
แต่ว่าตีจริง <laughs> หนูไม่กล้าตีอ่ะ หนูเล็งไปทางนู้นปะ
หนูเล็งตรงแล้วค่ะ แต่หนูรวบไปทางนู้นให้นั่นเอาใหม่ เอาใหม่
หรอมูลิแกนค่ะ
เอาใหม่อีกลูกนึง อีกลูกนึง อีกแก้น แก้นอีกลูกนึง
ทางเดิมเลยอะค่ะ
อันนั้นเล่นได้ ลูกนี้เล่นได้ ลูกนี้เล่นได้อยู่ แล้วจากตรงนี้เหลืออีกประมาณแค่ สองร้อยสามสิบสาม หลา
ฮ่า
แนะนำว่าให้วางซ้ายไว้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะว่ากรีนอยู่ขวา
ซ้ายแค่หน่อยเดียวเนาะ
ซ้ายบุษกรนิดนึง
เฮ้ย หน่อย อืม แดดโจ๊กมาก
มุกแบบพ่อยุคพ่อมุกยุคพ่อมากๆอ่ะ
แดดโจ๊ก
feel แบบขอน้ำเปล่าคนหนึ่งเฮ้ยขอได้ไงของซื้อของขาย
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยโอเค โอเคเลยจำเลยค่ะเพราะเดี๋ยวขึ้นขวาง่ายเห็นไหมโยนขึ้นขวาได้ง่ายเลย
แคดดี้ดีจริงๆค่ะ
นั่งรถพี่ไหม
ได้ครับ
ไม่หมายถึงขากลับอะ
เฮ้ย
สวยขยี้ใจ
แล้วแล้วก็เผลอรับปากไปแล้วซะด้วย
เฮ้ยโอเค
บินบินอย่าไปไกลนะล่วงอ่ะ
ลงไปหน่อยไม่เป็นไร
ฝั่งนู้นก็มีทรายนะ
สงสัยโบกี้น่าจะไม่รอด มันต้องเปลี่ยนเป็น double แล้วล่ะไม่งั้นคงไม่ได้เลิกงานกัน เฮ้ยสวยเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลง ไอ้บ้า โคตรเก่งอะ กี่ on แคดดี้
โอ้ย เหงื่อแตกเลย
ห้า on putt double
ว้า อุ้ยดูดูลายได้ไหม บอกซ้ายขวา
นาฬิกาไม่ได้ถึงขั้นบอกลายแต่เขาบอกว่า slope อันไหนที่มันเยอะมันน้อยมันบอกอยู่
อ่าอย่างอันนี้หนูว่าให้ขวาสักครึ่งหลุม
เออเจ๋งว่ะ
หรือหลุมหนึ่งไปเลย
เอางี้หนู putt แรง putt เบา
หนูพัดแรงแล้วกัน
พัดมาที่
ลูกเดียวเหรอ
พัดมาที่ลูกนี้จริงๆมันผิดกติกานะแต่ไม่เป็นไรเราเราเล่นกันเองขำๆ
เอาออกหน่อยเอาออกเอาออกเลยก็ได้ค่ะเอาออกเลย
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกแค่ที่วางไว้
เอ๊ะ
วางไว้วางไว้ให้กดดันอะ พัดมาที่ลูกพี่ให้ได้ เหลืออีกสองหลุมเราเปลี่ยนเป็น double นะเพราะดูจากอาการแล้วถ้าโบกี้เนี่ยกูว่าตีสามก็ไม่ได้กลับ เอาเป็นว่า
เป็นเป็นเพราะว่าเล็บหนูมันยาวเกินไป
เหลืออีกสองหลุมจะต้องทำไม่ได้ขอ double แค่นั้นเอง
เจ็บใช่ เจ็บ เจ็บไปหมดแล้วตอนเนี้ย
จะตีกี่ลูกกันเนี่ย
เปล่าหนูตัดเล็บ หนูกำไม่ได้มันยาวเกิน กีฬาด้วย
ปัจจุบันอาชีพหลักคือวิศวกร
วิศวกรค่ะ
อ๋อคืออาชีพหลักตอนนี้คือวิศวกรแต่ก็ งานวงการเราก็รับอยู่
ใช่ค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน
น้ำหนักตอนนี้อะไรให้มากอันไหนให้มากกว่ากัน
หัวหน้าร้องไห้แล้วนะ <laughs> จริงๆ enjoy กับความเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันดูเป็นจริตของเราได้เต็มที่แล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอกลับมาในโหมดของวิศวกรบางทีมันต้องมีความน่าเชื่อถือ เราจะมาเต้นโบ๊ะบะ มันก็ยาก
ซึ่งเราชอบไปทางเต้นมากกว่าเนาะ
<laughs> เต้นไม่ค่อยถนัดหรอกแต่ว่าเป็นคนแบบว่าติดตลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเน้นเฮฮาปาร์ตี้
ใช่ มันคือจริตเรา
ก่อนที่เราจะลงไปตีกอล์ฟกัน มีสามคำถามที่เกี่ยวข้องกับกอล์ฟคำถามแรกถามว่า ถ้ามีคนที่หลงรักคุณแต่เขาไม่กล้าบอกให้เขาทำยังไงดี
เออเกี่ยวกับกอล์ฟเนาะ
ใช่
อ๋อ ยังไงล่ะ หนูเล่นขวาเลยดีไหม
เล็งขวาเดี๋ยวก็ไปขวาเชื่อพี่ดิ เห็นไหมพอบอกแล้วเลนขวามันก็ไปขวา
ไม่ได้เนาะ มันไม่โดนแบบสปอตเลยอะ
จากตรงนี้ไปอีก สี่ห้าได้อีกหกครั้งเลยนะ
นี่พาห้าเหรอ
พาห้าพาห้าตรงนี้เขาบอกว่าสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดหลา
โอเคค่ะ
หนูน่าจะตีไปประมาณสักร้อยยี่สิบหรือสามร้อยหลา
โอเคค่ะ
เท่ป่ะมีสวด ตั้งแต่ผอมลงแล้วมีสวดอะเท่ป่ะ <laughs> ผู้บริหารว่าผู้บอกป่ะ พอคุณเริ่มชอบแล้วเนี่ย อาการของคุณจะเป็นยังไงล่ะฮะช่วยบอกเราหน่อย
แบบไหนล่ะคะ
อาการคุณจะเป็นยังไง
<laughs> ถ้าเริ่มชอบหล่อก็จะส่องส่องค่ะ เออ นี่หมายถึงกอล์ฟเนาะ ไปส่อง
ในความหมายคือถ้ามีชื่อคุณใน ไอ จี Story บ่อยๆนั่นก็คือคุณเริ่มชอบเขาแล้วถูกไหมฮะ
ส่องฉ่ำ
จริงเหรออันนี้คืออาการของผู้หญิงทั่วไปหรือคุณคนเดียว
เออตุ๊ดว่าน่าจะทั่วไป แต่คือ ของตุ๊ดอะถ้าชอบมากจริงๆอะจะเขินมากๆ จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยกล้าแสดงตัว แต่ว่าเข้าไปแสดงตัวโบบะโบบะอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าแสดงตัวแบบมากๆอะอาจจะแบบชอบระดับหนึ่งแต่รู้ว่าไม่ควรชอบต่อก็จะแบบไปแนวแบบบอกไปเลยโบบะไปเลยก็ชอบ แต่ว่าเออตอนนี้มันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เหมือนที่เธอเล่าให้พี่ฟังว่าโอ๊ตปราโมทย์โบ๊ะบ๊ะกับเธอเธอเลยตอบเพราะว่านี่ไม่ใช่ target หรอใช่ไหม
พี่โอ๊ตไม่อ่อนโยนกับหนูเลยเล่นหนูช้ำทุกดอก <laughs> ไล่หนูกลับบ้านล่าสุด
นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โอเคค่ะ
อันนี้เยอะแคนดี้โยนไปตีตรงนู้นเลย
เอาเล่เล่เข้ามาหน่อยก็ได้ค่ะ
ได้เลยเข้าไปข้างในนู่นเลย
ฟรีดรอปไง free drop
free drop ติดถนน free drop เดี๋ยวผมดูระยะให้ครับนายจากลูกของนายตอนนี้ไปอีกสามร้อยหลาครับนายครับแล้วก็อุ๊ยบอกลมด้วยว่ะเจ๋งว่ะ
เฮ้ย
ทวนลมครับ
อ๋อมันเห็นเป็นเล layout หมดเลย
เลด ใช่เห็นหมดเลยมันเป็นสนามหมดเลยเห็นไหม
อู้
ไม่ใช่ลมธรรมดาด้วยนะครับเป็นลมอะไรรู้ไหมครับ
ลมพัดหวนเหรอคะ
ลมรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี อาการเขาดูไม่ค่อยเขินครับแปลว่าเขาไม่ได้ชอบผมครับผมไม่ให้ target เขาครับ
เราไม่น่าบอกความลับเลย ต่อไปนี้คือเวลาเขินใครแปลว่า
<laughs> ใช่เขาไม่เขินครับทุกคนเขาไม่ได้ชอบผมครับ โอ้เยี่ยมแฟร์เวย์สวยค่ะนาย เยี่ยมเลยค่ะ สวยสวย double อยู่ไม่ไกล แต่ถ้าได้เบอร์ดี้คือเลิกให้เลย
ถ้าได้เบอร์ดี้เลิกเลยนะคะเลิกกับแฟนเหรอ
อันนั้นอยู่ที่เธอไม่เกี่ยวกับเราทัว <laughs> อยู่ที่อยู่ที่เธอ เห็นไหมเห็นไหมเธอทำได้ดีอ่ะเธอทำได้ดีอ่ะ Give me five
ไปได้
no <laughs> โอเคเฮ้ยเอ้ย
เป็นคนมีประวัติเหรอ
ฮะ
ประวัติไม่ดี
เอาจริงๆนะเหมือนให้โอ๊ตด่าทหารเกษียณพาเด็กมาตีกอล์ฟอะ <laughs> จริงๆมันบอกระยะได้อยู่นะ
แปดสิบห้าถึงธงเหรอ
ร้อยสี่ไม่เหรอ
เอาเหรอ
ถ้าแปดสิบห้าหลาเขาจะบอกอุปสรรคว่ามันคืออะไรหกสิบแปดหลาเป็นอุปสรรค
อุ้ยหนูใช้เหล็กนี้หนูจะตีถึงป่าวะเนี่ย
แล้วปกติหนึ่งร้อยหลาเธอตีเหล็กเลย
ปกติเหล็กเก้าตีเก้าสิบหนูจำได้แค่นี้เองอะ
งั้นก็เอาเหล็กแปด
เนี่ยเหล็กแปดอะ
แปดถึง
ทวนลมไหมคะ
นิดนิดครับ เอาใหม่เหอะเอาใหม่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 ลุกขึ้นมามันยังไม่เกิดขึ้นมันยังไม่เกิดขึ้นเอาใหม่
เอาไปวางไว้ข้างหน้าก็ได้ค่ะอันนี้เหมือนรอยสวิงลม หัวจะปวด
เอาใหม่เอาใหม่แล้ว
หนูตีเหล็กไม่ได้อะเนี่ย เหมือนเดิมเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
แปลว่า
ได้อยู่ทำได้นะเธอทำได้
โว้ยกลับมาตีเหล็กไม่ได้อีกแล้วนะคะ
หนูเอาวงหัวไม้มาใช้กับเหล็กถูกไหมมันไม่ได้แต่อันนี้มันแฉะเลื่อนได้เราดูบริเวณที่มันไม่แฉะ เนาะแถวนู้นอะ
พี่อาร์อย่าใกล้เกินใกล้เกินชิปไม่เป็นอีก
เนี่ยมันตรงนี้มันแฉะเนี่ยเห็นไหมเดินแจ๊ะแจ๊ะหมดเลยเนี่ยจากตรงนี้ประมาณสี่สิบหลาถึงธงสามสิบหกหลาค่ะมีภาพในหัวยังว่าจะให้ลูกเป็นยังไง
หนูเล็งธงเลย
ไม่เคยมีภาพในหัวว่าจะให้ตกสักสามสิบวิ่งเจ็ดหลาอะไรไม่มี
เพราะว่าใช้แซนปกติไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่
โอเค
คนอื่นเขาจะชิปแบบชิปใช่ไหมหนูชิปแบบนั้นไม่ค่อยเป็นอ่ะหนูจะแบบตีย้วย
อ่า ไหนลองสิ เฮ้ยก็โอเคก็ได้อยู่นะ
feeling นี้ feeling ตีย้วย
อืมแต่ถ้าอันนี้คือ top คือทะลุไปหลังคานู่นเลยนะ
ใช่ ถูกต้องต้องย้วยสุดๆ
เฮ้ย หยุด up อ้าโอเค
นะแค่ขวาไปหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า on
ใช่ห้า on
สอง putt เอาให้ลง
อุ้ย อ๋อเรา double โอเค
สอง putt เอาให้ลง จะให้ดูความเหนือของมัน ความเจ๋งของมันเห็นปะไอ้ตรงที่มันเป็นสีแดงอ่ะความหมายคือกรีนมันยกขึ้นนั่นคือโซนที่ผมยืนอยู่พอดีเท่ากับว่าถ้าเราอยู่ข้างบนเนี่ยน้องตุ๊ตู่อยู่ข้างบนแปลว่าถ้าตู่พัดทางลงถ้าสีมันไม่ได้เข้มด้านล่างแปลว่าพื้นที่ตรงนั้นอะต่ำกว่าโอ้ยเจ๋งว่ะมันจะบอกว่าเนี่ยสีแดงที่ตู่ยืนอะ
สีแดงคือ uphill เหรอแต่ว่ามันก็
uphill
down ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นหนูก็ไม่ต้องมัน up แล้วก็ down นิดนึง
ถูกต้อง เบาลูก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 พี่บอกให้หมดแรงตรงนี้หนูนี่คือวงการบันเทิงต้องพัดจนกว่าจะลงเพราะนี่คือ double หนูต้องพัดจนกว่าจะลงค่ะ
แล้วมันไกลนะ
ค่อยๆกระเถิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ไอ้เอาใหม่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 เถอะเข้ามาเถอะเข้ามาตุ๊ดเถอะเข้ามาไม่มีใครรู้หรอกเถอะเข้ามาเธอพัดน้ำหนักเมื่อกี้ในลายไม่ต้องเยอะไป
อ๋อเมื่อกี้พัดแรงเหรอพัด firm หน่อยใช่ไหม
ใช่ นี่น้ำหนักดีนะเนี่ยหนูพัดตบใช่อ่ะเอาให้ลงค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆอ้าว
เธอจะบ้าเหรอ
อีกทีอีกทีไหมอ้าวพัดให้ตรงอันนี้พัดตรงเลยแล้วพัดไปน้ำหนักเมื่อกี้เนี่ยพัดตรงเลยโอเคโอเคเฮ้ย double double นะ
เหนื่อยว่ะ
double หลุมสองแล้วเหลือหลุมเดียวเมื่อกี้นั่งดู Golf Feature ครับที่มันเกิดขึ้นในตัว Huawei จี ที ไฟว์ ของเราเนี่ย ฟีเจอร์ของเขาเยอะมากนะครับมี Golf Course Map ก็แน่นอนที่ผมบอกไปว่าโอ้โห map ของสนามกอล์ฟเนี่ยเยอะมาก และยังมี Customized Distance Measurement นะครับก็คือการวัดระยะต่างๆที่ผมคอยบอกน้องไปนั่นแหละอันนั้นคือเป๊ะเลยนะครับระยะดีมากเมื่อกี้ตอนยืนอยู่กับหมุดแดงก็คือหนึ่งร้อยพอดีทุกอย่างผมว่าโอ้โหการใช้เรดาร์นี่คือเยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็ Green Distance Measurement นะครับเรื่องของการดูกรีนเมื่อกี้ที่ได้ดูไป slope ต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกละเอียดมากนะฮะแล้วก็มีเรื่องของลมอันเนี้ยดีมากเลยอะปกติแล้วเราจะเอานิ้วน้ำเอาน้ำลายแตะนิ้วแล้วก็วัดระยะเนี่ยวัดลมเนี่ยมันเก่าละคือตอนนี้ผมว่าอาจจะทำให้นักกอล์ฟเนี่ยเล่นกอล์ฟได้ดีขึ้นด้วยนะฮะสกอร์คุณน่าจะดีขึ้นด้วยเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าลมมันมาทิศทางไหนปะทะเราตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นลมแบบนี้แต่ระยะไกลมันเป็นแบบไหนหัวเว่ยตัวนี้คือดีมากแล้วก็ Green Direction นะฮะ รวมถึง Green Control Data เรารู้เลยว่ามันจะ up hill เท่าไหร่ down hill เท่าไหร่ มันมีเรดาร์ที่มันเป็นสีคอยบอกแดงคือสูง สีจางลงมาเป็นเขียวไปแล้วก็คือปกติ ก็เยี่ยมใช้ได้ดีมาก รวมถึงสุดท้ายก็คือ Scorecard and Detailing Scoring Report คุณตีเสร็จในแต่ละหลุมคุณสามารถกดบอกได้ว่าคุณออกพาร์ คุณออกโบกี้ คุณออกเบอร์ดี้ แล้วเขาจะเช็คให้เลยว่า โอ้โห คุณกี่ on กี่ putt คือนอกจากมีแคดดี้แล้วเนี่ย แล้วคุณมีอันนี้เสริมไปด้วยผมว่าชีวิตคุณเล่นกอล์ฟได้สนุกขึ้นแน่นอนครับ
มาแล้ว เฮ้ เพิ่งได้ได้ เราจะไม่ทำให้ช็อตที่สองเสียหาย โอ้จ่อแล้วเกือบ on สองหลุมแรกมัน warm ค่ะเพิ่งมา หลุมนี้หนูตีดีทุกช็อต
เห็นไหมจริง เห็นด้วย
ไม่หลุดเลยสักช็อต
กี่ on นะคะ
สามค่ะ
เฮ้ย ทำไมหลุมนี้เธอตีดีอ่ะ
ดีทุกช็อตแบบไม่หลุดสักช็อตไม่ได้แตะลูกเลย
จริงป่ะ
ใช่ตากล้องบอกว่าพี่อาร์ตไม่ต้องมา
พอพี่อยู่ใกล้แล้วตีไม่ได้ฮะกันเลยพี่อยู่ห่างๆเป็นเพราะพี่เหรอเนี่ย
ไม่ตุ๊ดว่ามันเพิ่งมา
ดีนะ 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 เฮ้ย ดับดับโบ โอเค เลิก
เข้าวงแล้วเนี่ย
ให้แล้ว
ให้แล้วนะซ้อมเฉยๆนะ
โอเค ชอบนะ ชอบการที่ตัวเองบอกว่าใช้ไหล่สิ พอจังหวะ back backswing เนี่ยไหล่นะ แต่พอตอนที่
ตบอยู่ดิ
มือเนี่ยลง ไหล่ขึ้นมาแล้ว แต่มือลงมาอย่างนี้
ก็เป็นกีฬาที่ต้องฝืนมาก
ใช่
ฝืนทุกอย่าง
เธอเก่งมากนะ
ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ กอล์ฟกอล์ฟกอล์ฟ หลายดอกวันนี้หลายดอก
การที่เขาเล่นแบบนี้แต่เขาไม่ได้เขินแปลว่าเขาไม่ได้ชอบเราอยู่ดีแปลว่าเขาไม่ได้ชอบเราอยู่ดี จะงงไงแล้วครับ
รีบไปไหนต่อป่ะ
อยู่ดีๆพูดว่ารีบไปไหนต่อป่ะใช่พี่ต้องไปต่อแต่พี่แค่ต้องไปงานต่อไงคะเออเป็นไงบ้างวันนี้สามหลุมถือว่าแคดดี้ทำได้ดีไหม
ทำได้ดีมากแต่ว่าหลุมแรกๆหนูรู้สึกว่ามันยังยังเกรงอยู่วงยังไม่มาแต่ว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะแบบเห็น
อ่า
layout หมดเลย
อ่า
มีสลง slope บนกรีนมันก็คือช่วยเราได้เยอะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าพี่ดีเก่งขนาดนี้คือไม่ได้ตัวพี่หรอกครับพี่ใช้ Huawei Watch ในการช่วยนะครับก็วันนี้เรียบร้อยทำให้น้องตุ๊ตู่ทำ double double แล้วก็โบกี้สามหลุมเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายครับขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการกันแล้วก็เธอเป็นคนเก่งมากๆคือ
ว้ายสาธุอยากเป็นคนรวยอะค่ะ
ถ้ามันไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองก็หาผัวรวย ก็คงแค่นั้นแหละนะพี่คงคงแนะนำอะไรมากไม่ได้
ได้ เราเล่นเราเล่นก็ยังยัง happy อยู่ happy กับการทำงานสนุกค่ะได้เจอแบบทำอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างวันนี้ก็สนุกมาก ๆ เลย
ถ้าจะติดต่อเธอได้ที่ไหนครับ
ก็ ไอ จี Facebook นะคะ ตุ๊ดตู่สุภาพรอัมพภัย TikTok ก็น่าจะตุ๊ดตู่เหมือนกันถ้าจำไม่ผิด
อ่าเอาจริงๆนะ
search search ตุ๊ดตู่
ผมพูดจากใจนะวันนี้ที่ผมชวนน้องมาผมไม่ได้ชวนคุณมาเพราะว่าคุณหน้าตาดีนะคือคุณหน้าตาดีอยู่แล้ว
โอเคเลย
หน้าตาดีหน้าตาดีอยู่แล้วแต่ที่ผมชวนมาเพราะคุณเก่งมาก
ได้
ผมฟังคุณจากใต้โต๊ะทำงานฟังชีวิตคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผมรู้สึกว่าเฮียคนนี้แม่งน่ารักว่ะแล้วก็ขยันว่ะแล้วสู้ว่ะชอบเป็นกำลังใจให้คุณเสมอครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องตุ๊ตู่นะครับแล้วก็ขอบคุณสนามกอล์ฟเลกาซี่นะครับมาเล่นกันได้สนามดีมากแล้วก็รวมถึงสุดท้ายครับขอบคุณ Huawei Watch ครับ จี ที ไฟว์ ครับนักกอล์ฟทั้งหลายนักกีฬาทั้งหลายไปลองเลือกหาเลือกใช้ดูดีมากๆกับคุณแน่นอนครับสวิงของนักกอล์ฟที่คุณชอบมากที่สุดคือใครครับ
ชอบโปรจีนค่ะ
จีโน่
ใช่ชอบจีโน่
โอ้น้องจีโน่โปรจีนทีนี้คำถามสุดท้ายครับคือมาเล่นกอล์ฟเนี่ยมันใช้เวลาเยอะแฟนว่าไหม
อืมยังไงดีล่ะ <laughs> อืมเอาเป็นว่าตุ๊ดตุ๊ดมาได้ค่ะตุ๊ดมาได้ <laughs> แฟนร้องไห้แล้วนะ